เอาเลย
เพชรเมืองศรีครับ
โอ้โหเพชรเมืองศรี
เพชรเมืองศรีวันนี้
หมดยกสุดท้ายเรามั่นใจไหมหมดยกสุดท้ายเอาถามตรงๆเลยเอา
โอ้ยน้องมันเร็ว ครับระวังวุฒิครับระวังวุฒิช่วยนะครับต้นครับ
เรา ฮะ
ได้ลูกเตะล้มก็
อ๋อลูกนั้น
ครับคิดว่าจะชนะครับแต่
อ๋อพอได้ลูกนั้นเนี่ยคิดว่าชนะ
คิดว่าชนะแต่ก็ต้องโยกไปตีเพราะเขาไม่เดินแล้วนี่มันเข้าร่องแข้งเราแล้วเขาไม่เดินเสร็จเราละ
อ๋อ เออ ครับพี่มนต์คิดว่าวันนี้น่าจะชนะไหมหรือว่า
หน้าเลยครับผมโต้ตลอดผมออกโอ้แข้งแต่ละเม็ดโอ้โห
ชนะ
อ๋อ
ไม่มียกไหนเราเป็นรองเลย
เออ
คือพูดง่ายว่าอาวุธไม่แพ้แต่ว่าหน้าเสือสิ่งแวดล้อมเราเสียเปรียบเขาครับสิ่งแวดล้อมเสียเปรียบ
ไอ้ที่กรรมการให้เสมอเนี่ยเนื่องจากว่าถอยมากไปไหม
ไม่ได้ถอยนะครับผมก็ดันเตะไม่ได้ถอยนะมันไม่ไหวนะครับตัวใหญ่มันบี้ตัวเล็กจะ
ถอยไหม เออ อ๋อ อ่า
เอา3ล้อไปเจอ10ล้อมันก็ไม่ไหวนะครับ ใช่ไหม
มวยคู่นี้ชกกันใหม่ได้ไหม
ก็ชกได้นะครับ
ชกได้พิกัดเดิมไหมครับพี่
ก็ต้องถามน้องมันนะ
ถ้า
135ก็ได้
135วันนี้อาวุธเขาเป็นไงบ้างวันนี้
ก็เขาแข็งแรงครับแข็งแรง
แข็งแรง ไอ้ที่ถอยมากไปเพราะว่าอะไรเหมือนกับที่พี่มนต์บอกไหม
ก็แต่ก่อนเราเป็นมวยสไตล์นี้ครับเราแต่ก่อนผมจะถอยเยอะกว่านี้
อ๋อ
แต่วัน
ต้องสู้
วันนี้ก็ยัง
นี้น้ำมนต์บอกให้
ให้ดันเตะครับดัน
ดันสู้ดันสู้
อ๋อดันสู้
สู้เพราะว่าถ้าถอย
แต่เขาใหญ่ผมเลยดันไม่ไหวครับก็เลยต้องถอยเล็กถอยเล็กถอยเล็กครับ
คือถ้าเราถอยเราเตะทีนึงใช่ไหมก็ 2-1รองก็เตะทีปึ้ง
ครับ
5-1 เลยใช่ไหมถึงไปลองเราแพ้เขาเราเตะปึ้งไปทีเหลือ3เราเตะทีปึ้ง10เลย
อาวุธที่เราทำได้วันนี้ดีที่สุดเลยคือ
แข่งครับ
ลูกเตะใช่ไหมที่ดักเตะนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยกห้าเราคิดว่าเราได้ห้ายกเราได้ยกไหนบ้างเนี่ย
ก็
ยกไหนเพราะว่ามวยเสมอกันไง
ยก 3ยก4ยก5น่าจะได้นะครับไปปลาย
สามยกเลยนะ
ครับไปปลายยกครับน่าจะได้ครับน่าจะ
อ๋อไป
ยกห้าเราก็เสียบเสียบเสียบ
ยกห้าเตะล้มด้วย อ่ะมีโอกาสเอาฝากแฟนมวยติดตามหน่อยน้องอ่ะ
ก็วันนี้ขอโทษด้วยครับ วันนี้ชนะไม่ได้ครับก็ได้แค่เสมอก็ขอโทษด้วยครับแต่มาสู้เต็มที่แล้วครับ
ครับเสี่ยอมครับเสี่ยอมวันนี้มองรูปเกมนี่คิดว่า ชนะหรือเสมอหรืออะไร
ก็ก่อนอื่นเลยน้องรู้ตัวน้องดีอยู่แล้วซึ่งว่าวันนี้น้องก็ทำได้ดีมากๆแล้วก็เอาตรงผมก็ไม่มองว่า
ครับ เออ มองไง
ไม่ได้มองว่ายกไหนน้องเป็นรองเลยเพราะยก5เรายังไม่ได้เตะล้มลูกนั้นเลย วันนี้เราน่าจะชนะครับแต่ก็น้องก็ทำดีที่สุดแล้วครับก็ยอมรับคำตัดสิน
ก็คือเสมอ 48-48 3 เสียงเนี่ยก็ยอมรับการคำตัดสินกรรมการ
แต่ ผมงงยก5เราผมว่าเราได้
อ๋อ
พี่ก็น่าจะเห็นเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็มันเป็นเกมกีฬาครับน้องก็ทำได้ดีที่สุดแล้วครับวันนี้
ครับชกกันใหม่ได้ไหมนี่
ก็ต้องที่ตัวน้องเองครับผม
ชก กันใหม่ได้ไหม
ไปได้ครับ
ต่อยได้นะต่อยได้นะเอาไม่แน่นะครับมวยคู่นี้อาจจะได้เจอกันใหม่เนาะโอเคยินดีด้วยครับผมครับผม
ครับผม